อ้าวสั่นเลยมาพาพี่พาน้องเฮา ซีมซะก่อนป้าถั่วดินเม็ดบากใหญ่ คือหมักเพชรทอดเนาะ ลองนำกันว่าสิเป็นจังได อืม บ่เผ็ดเลยพี่น้อง งา กับแก้มเนาะ อืม บางคนกับกับกับเบียร์ บางคนกับกับเครื่องดื่มอื่นหรือว่ากับตำบักหุ่งอืม ข้าวเหนียวฮ้อนๆก็ได้ ข้าวเจ้าฮ้อนๆก็ได้ มาชวดอีกสักบาทเนาะ เอาอีกจักบาทนึงดู ดาวดูเพชรบอก <laughs> บ่เผ็ด รสชาติกลมกล่อมมันสิออกมันๆแล้วก็ รสชาติของหมักเผ็ดเนาะ แล้วก็ความหอมจากใบขี้หูดความมันจาก อ่าในถั่วดิน แล้วก็ออกเค็มๆ แล้วก็ความมันความหอมจากงา แซ่บพี่น้อง <laughs> ลองแล้วสิติดใจ อย่าลืมสั่งหมักเพชรน้ำครูออเดอร์ หั่นนักเลงของแก้ม เขาบ่เลงตัวอื่นเขาเลงของแก้มเอา <laughs> บางคนผัดเลงน้ำหัวเสือ เพชรกินแล้วเพิ่นเนาะ แต่ว่าตัวนี้บ่เผ็ดเด้อ เขากับบรรยากาศเลยตำบักหุ่งบ่ทันพี่น้องเอ้ย พอปลาเครื่องมา เครื่องเครื่องมาฮอดครูออดก็เลยเฝ้าจัดเครื่องก่อน งานพี่น้องเฮาบ่ได้กินยามบ่ทั่วถึง เดี๋ยวนี้ถ้าพี่น้องเฮาสนใจสิมาเอา ยังอยู่ปลาเนาะยังปลาทอดก็ ยังอยู่สี่ถุงกับปูหนึ่งถุงส่วนหมักเพชรเบิดแล้วเนาะ เอามา จวดนำกันคำใหญ่ๆ จังว่าสิเหียปะ กินสุภาพเนี่ยครูหิวข้าว <laughs> ออเดอร์ ร้อยปลายถุง มามื้อเช้านี่ก็พอดีหับเติมอีก อันทางต่างแขวงเนาะลูกค้าเขาตั้งต่างแขวงต่างเมือง หรือว่าต่างบ้านเนาะ สนใจ สั่งสั่งนำครูอ๊อดได้เด้อ Facebook มินาไซอินทวงศ์หรือว่าอิปปาลาวีเนาะหรือว่าสาขาย่อยของครูอ๊อดเนาะมีอยู่ทั่วไปว่าซั่นซะ แซ่บอีหลีนะแซ่บอีหลีบ่แซ่บบ่ตัว อืม สนใจสั่งซื้อเด้อ พริกทอดถุง สามพันกีบเนาะ ปูทอดแล้วก็ปลาทอดแม่นถุงสหาพันกีบ ราคาปันกันกินปันกันใช้ คำสุดท้ายไปก่อน ขอบใจหลายๆอย่าลืมสั่งเด้อ บ๊ายบาย